สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องน้องข้าวหอมนะคะ วันนี้เราจะมาทำเรื่อง ไปตลาด กับลูก ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง จะเป็นยังไง ไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย ไปกัน โอ้ย ชาละหล่อนเนี่ย ไปอาบน้ำดีกว่า ลูกน่าจะนอนอยู่ เฮ้ย วันนี้ไปเที่ยวตลาดดีกว่า ตลาดเปิดใหม่ เฮ้ย ถ้าได้ยินเสียงแมวก็ขออภัยด้วยนะคะ ผมว่าเรามาทำคลิปอยู่ข้างบ้านค่ะ อาบน้ำ เสร็จแล้วไปเปลี่ยนชุดที่ห้องตัวเองดีกว่าไม่อยากเปลี่ยน มันมีห้องแม่อยู่นะ ห้องแม่อะแม่ไม่ให้เราไปนอน แม่ไป101บอกว่าจะกลับมาพรุ่งนี้ เอ้ย บอกว่าจะกลับมาอีก2 วันก็กลับมาแล้ว ใส่ชุดอะไรดี ใส่ชุดนี้ละกัน เนี่ย ชุดนี้ สวยมากเลยอะ เปลี่ยนสีแป๊บ เสร็จแล้ว ไปดีกว่า ไปทำกับข้าวให้ลูกกินก่อน เอ๊ะ ลืมกระเป๋าตังค์ เอ้ย เดี๋ยวไปทำกับข้าวให้น้องกินก่อน อันนี้เราพูดผิดนะคะ เราพูดผิดว่าลูกค่ะ เราก็ขออภัยด้วยนะคะ ไป เดี๋ยวไปทำกับข้าวให้น้องดีกว่า ไป เดี๋ยวไปดูน้องก่อน ฟี เดี๋ยว เรา เอากระเป๋าวางตรงนี้ก่อน เฮ้ย ไปทำกับข้าวดีกว่า แล้ววันนี้มีอะไรกินบ้างเนี่ย เฮ้ย ของที่น้องชอบอีกแล้ว ฉันอยากรู้จังว่าทำไมแม่ถึงตามใจน้องได้ขนาดนี้ อ้าวฉันลืมบอกไป สวัสดีค่ะฉันชื่อหมวยนะคะส่วนน้องฉันชื่อเยลลี่ค่ะ ถ้าชื่อใครซ้ำกันก็ขออภัยด้วยนะคะ แต่ก็มีของที่เราชอบอยู่แหละ ไม่ใช่จะมีของน้องคนเดียว น้องเราชอบอันนี้เนี่ย ส่วนเราน่ะเหรอ เราชอบกุ้งล็อบสเตอร์น่ะ น้องเราไม่ชอบของหรูๆ ฮะ ไปปลุกน้องดีกว่าโอ๊ยเดี๋ยว กระเป๋าตังค์เดี๋ยวหาย เพราะว่า เอาตังค์ไปเป็นหมื่นเลยเนี่ย รีบขึ้นไปกัน น้องตื่นได้ น้องตื่นได้แล้ว ตื่นได้แล้ว โอเคค่ะพี่เตรียมตัวอะไรตื่นเช้าจังเลย พี่จะพาไปตลาดเปิดใหม่จริงเหรอคะเย่เย่หนูจะได้ไปแล้ว ถ้าอยากไปไปอาบน้ำ แต่ถ้าไม่อยากไป นอนไม่หนูจะไป ไปตลาดเปิดใหม่ดีกว่า พี่จะพาไปแล้ว เมื่อวานหนูบอกพี่อ่ะตั้งแต่ตอนค่ำพี่บอกว่าจะพาไปพี่พาไปจริงด้วยไม่เหมือนแม่แม่โกหก พี่ไม่เห็นโกหกเลย <laughs> มาแล้วค่ะ ไปเปลี่ยนชุดใส่ชุดสวยๆนะค่ะ ชุดไหนดีชุดนี้แล้วกัน เปลี่ยนสีด้วย ชึบ เสร็จแล้วค่ะ ไป ลงไปกินข้าวนะ ค่ะพี่ไป อันนั้นหนูตามค่ะ โอเคเดี๋ยวพี่ลงไปก่อน เอ๊ะมันโมโห ไม่ หนู พี่กินก่อนละกัน รีบไปกินดีกว่า วันนี้ได้กินเหมือน อาหารของโปรดเราเลย ไปดูดีกว่า พี่ไหนว้าว อาหารโปรดหนูนี่นาใครทำให้เนี่ยก็พี่ไง อ๋อ อร่อยมากเลยค่ะ อร่อยก็ดีแล้ว ค่ะพี่ ปะปะปะ ไปไปไป ค่ะพี่จิ๊บ อิ่มแล้ว อะ น้อง แล้วทำไมน้องไม่ตามพี่ล่ะ พี่หนูอยากเดินไปคนเดียว เอาต้องจับมือพี่นะรู้ไหม มันจะเกิดอันตรายไม่ โอเคเดี๋ยวพี่ไปก่อนแล้วกัน ไปรอน้องที่ตลาดคนเดิน เฮ้ย ตลาดคนเดินอยู่ใกล้ๆเราไม่ต้องปั่นจักรยานไปหรอก แต่ว่า น้อง ไม่อยากไปเหรอ ทำไมหน้าบึ้งๆอ่ะ เฮ้ย รอน้องตรงนี้ดีกว่า ฮะ อะไรของพี่อ่ะไม่อยากไปเล่า พาเจ้าเย็นเอ้ยพาเจ้าชมพู่ไปดีกว่า ชมพู่ปะ ไปกันเดี๋ยวฉันจะ เอานายไปส่งให้พี่ฉันก็จะกลับมาบ้านในเรียนคอมเพราะว่าวันนี้ฉันมีเรียนคอม ใช่ฉันมีเรียนพิเศษเพราะว่าฉันปิดเทอมแล้ว ฉันไม่ไปแล้วอะไรก็ไม่รู้ พี่มาแล้วค่ะเอา แล้วอุ้มเจ้าชมพู่มาทำไมล่ะหนูไม่ไปแล้วค่ะเอาทำไมพูดแบบนี้ใส่พี่อ่ะ ถ้าแม่มาพี่ฟ้องแม่นะ <coughs> ฟ้องก็ฟ้องไปเลย อะ ก็ เธออยู่กับพี่นะฉันไปก่อนนะ เฮ้ยอย่าเล่กลับมาหาพี่ก่อน ไม่อะ ไปเล่นเกมในคอมฮะ แล้วก็ไปเรียนคอมด้วยตอนเรียนเสร็จก็จะเล่นเกมฮะ ให้พี่อยู่กับไอ้ ชมพู่ไปนั่นแหละ ฉันจะไปเล่นเกม ไปดีกว่า ห้องพี่ไม่มีเกมแต่ห้องเรามีเกม ไปดีกว่าเล่นเกมเล่นเกม พี่ไม่รู้หรอก ถ้าพี่รู้นะแม่พี่ฟ้องแม่แน่เรียนคอมก่อน อ้าวชมพู่ปะ ไปกัน ชมพู่เดี๋ยวถ้ามันมีอาหารแมวเดี๋ยวฉันซื้อให้นะ เมียว อ้าว ตลาดคนเดิน นี่นาย มีรถจักรยานที่นายชอบด้วยนะไม่เอานุช ผมปั่นไม่ได้โอเคโอเค โหหัวเดี๋ยวค่อยกลับมาแล้วกัน เฮ้ย อาหารตามสั่งงั้นเดี๋ยวเราค่อยกลับมาเพราะว่า เฮ้ยทีวี เอาไหมทีวีเครื่องเล็กของนายอะ เอาขาตั้งด้วยใช่ไหม พี่ขาซื้อขาตั้ง หนึ่งค่ะ ขอบคุณมากค่ะพี่ไม่เป็นไร ค่ะ เอาทีวีด้วย พี่ขาซื้อทีวีค่ะ จ้า ขอบคุณมากนะจ๊ะค่ะ ไปไปไปเดี๋ยวฉันจะกลับไปซื้ออาหารตามสั่งแป๊บนะ อาหารตามสั่งใช่ไหมคะ ใช่จ้า เฮ้ย นายลงก่อนให้ฉันซื้อกัน เอา เท่าไหร่ดีจ๊ะ หนูเอา2.20 บาทค่ะ ไม่ใช่แล้วค่ะ เอา ไม่ใช่แล้วจะยังไงคะพี่2 บาทมันไม่ใช่20จ้า2 บาทเท่าไหร่เหรอคะพี่ นี่ นาย ถืออันนี้ให้ฉันหน่อยได้ไหม ไม่นุดโอ๊ย ใจร้ายจริงๆ ไม่ได้ใจร้ายครับนุช เฮ้ย ฉันวางกระเป๋าอันนี้ก่อนแล้วกันหนักอ่ะ โอเคครับนุช ไป พี่ค่ะซื้อหวยค่ะหนูเอา พี่ออกได้ไหมคะ ได้นะ หนูเอา 083356992ค่ะ ฮะ เอานะเหรอจะน้อง ใช่ค่ะพี่ อ่ะ นี่น้อง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ พี่เอ๊ะ ไม่เป็นไรน้อง ค่ะพี่ปะปะปะ ไปไปไป กลับบ้าน เดี๋ยวนุชอะไรอีก รอหวยออกก่อนสิโอเคโอเค รอหวยออกนะ083เฮ้ยนู่น083แล้ว356หูหู992ว้าว นึงนะ ว้าเราถูกหวยโว้ยโว้ย โว้ยเราถูกหวยโว้ยตีดักให้กันนะโว้ยโว้ยโว้ยเราถูกหวยโว้ยโว้ย เย้เราถูกหวยทุกคน ถูกหวยก็ถูกไปสิ อะไร ถูกหวยแม่กำลังใจเราหน่อยเหรอ ไม่อะ อะไรอะ ไม่ช่วยกันเลย เย้ เย้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะทุกคน เดี๋ยวนะทุกคนเราหาท่าก่อน เย้ เฮ้ นี่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับนี่คุณ มาด่าร้านผมได้ไง ว่า เงินอะ มันหาได้ยาก คุณจะมาด่าร้านผมไม่ได้นะ ผมแจ้งตำรวจนะคุณ คุณเป็นแบบเนี้ย ผมใส่ร้านผมอีกนะ ผมจับส่งตำรวจเลย อะที่กระเป๋าตังค์คุณ ฉันไม่เอา คุณอะ เขาเอาไปให้คนอื่นไป ฉันไม่อยากคุยกับคุณนิสัยไม่ดีอย่างแก บอกไปนี่เห็นหน้าฉันอีกนะ เฮ้ย มา แล้วก็อย่าให้ฉันเห็นหน้านะ ถ้าฉันเห็นหน้านายอีกนะ นายเจอ บายบายฉันกลับบ้านก่อนนะบายบาย บายบาย ไป เราถูกหวยแล้วกลับบ้านกัน โอเคแคปนุช โอ้ย ไป สำหรับ ละครเรื่องนี้ก็ อ้าว เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่าถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วก็กด กระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อเป็นกำลัง ใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ